เปิดแก๊สแล้วไปกด ไม่เห็นแก๊ส ทำไมมันไม่นั่นล่ะแค่ทำไมมันไม่นั่นจิตมันมีช่องว่าง มือเนี่ย มันไปกดเลยอัตโนมัติเลย แก๊สมันก็ค้างไงมันก็พุ่ง ลวก โอ้ยกินไหม้เลยลูกเอ้ยคิ้วนี่ ผมนี่ กินไหม้เลยแหละ งงงิกเลย แต่ตอนที่มันพุ่งมาเนี่ยแม่มีสติ ด้วยความที่เราฝึกภาวนาจนกลายเป็นความคุ้นชินพอเจออุบัติเหตุปุ๊บมันมีสติ กลับมา อยู่ที่องค์ภาวนา สัญญาเก่าก็ขึ้นขึ้นมาเลย มันมีมดไฟอ่ะ มดคันไฟเออ เป็นทางเลยลูก เราก็ กลัวมันจะไปกัดใครเข้าสิ อ่าเอ็ง เข้ามาบ้านข้าได้ยังไง จุดไฟลูก เอากระดาษเนี่ยจุดไฟแล้วก็จี้มันเป็นหางเลยลูก นรกบนดิน เห็นนิมิตภาพกรรมที่แม่เผามด ตายเป็นแนวทางเลยลูก เนี่ยคือคดีกรรม ที่ มันส่งผลมา ทัน ต้องบอกมันส่งผลมาทันแต่ตอนนั้นเรามีสติ และเข้าฌานได้ จึงย้อน เห็นบุพกรรมนั้นตามมาแล้ว ก็เลยขอขมากรรมแล้วก็นึกถึงกุศล ทานศีลภาวนาที่เราได้ตั้งใจบำเพ็ญ ขอให้ท่านทุกๆดวงจิตวิญญาณหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ด้วยเดชแห่งบุญที่ข้าพเจ้า สละทางโลกแล้วคือตอนนั้นเราเป็นแม่ชี สองสละกายเป็นทานแล้ว สิ่งใดๆที่มีก็สละหมดแล้วในตอนนั้น ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญที่ข้าพเจ้า สร้างศาลาสร้างกุฏิ ให้อาหารเลือดเนื้อชีวิตสมณะชีพราหมณ์ ให้กลายเป็นทานในพระศาสนาท่านจงไปเกิดในอัตภาพที่ดีเถิด อย่าได้ ผูกเวรต่อกันเลย หากท่านยัง ยังผูกเวรอยู่ ได้รับทุกขเวทนาอยู่ขอให้บุญข้าพเจ้าช่วยเหลือให้ท่านหลุดพ้นจากบ่วงกรรม